สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ หนึ่งคัน ViP สวยๆ สภาพงามๆกับ Camry ตัวพิเศษ Extremo ปี สองพันสิบสี่ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ ออโต้ ชุดแต่งรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สุดๆ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร รถสภาพสวยเกรด A Premium จัดไปกับ ViP สวยๆ ครบเครื่องแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ ชมเช็คทดลองขับมีนบุรีกรุงเทพ ผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆ ผ่อนได้ หก ปี ภายในสวย ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ พุชสตาร์ท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคู่ปรับไฟฟ้า cruise control พนักพิงคู่หน้านี่ปรับไฟฟ้าครับ มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้า รถสวยครบจบ เน้นหาใช้งานสวยหรูดูดีมีระดับกับความงามระดับพรีเมียม Toyota Camry ครับ มาชมเช็คทดลองขับได้เลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถสภาพพร้อมใช้เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ เบาะคู่ไฟฟ้า นี่เลยครับ สวยๆตกแต่งลายไม้ งามๆมาฝากสมาชิกนะครับ ใครสนใจชอบ Camry มาแล้วครับกับคันนี้เป็นตัว Extremo นะครับ รุ่นพิเศษจากโรงงาน รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สีขาวสวยๆ ชุดแต่งครบ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ช่วงล่างไม่มีดัง มาชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่เคยติดแก๊ส มาชมดูก่อนได้ สภาพสวยเกรด A นะครับ คันนี้ ชมเช็คทดลองขับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบ Camry ชอบความหรูหราระดับพรีเมียม จัดไปในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีผ่อนได้เลยครับ เจ็ดพัน ต้นๆ ผ่อน หก ปี รถสภาพงามมากๆ ภายในสวยๆ เบาะคู่ไฟฟ้า พนักพิงปรับไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้าครับ รถสวยๆ แบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ ลองพิจารณามาชมตัวจริงได้ มาทดลองขับได้ครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ เราจะส่งให้ท่านได้ถึงบ้านแน่นอนครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ไมล์แท้แท้ศูนย์เลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร ชมเช็คทดลองขับเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบ Camry รุ่นนี้บอกเลยว่าอึดถึกใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะสุดๆนะครับ คันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ที่บ้านผมนี่ติดแก๊สวิ่งไป สามสี่ แสนยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยๆ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ไม่จมน้ำ ไม่ไฟไหม้ ไม่น้ำท่วม และไมล์ก็แท้ศูนย์นะครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆ Camry ดูแลง่ายครับ อะไหล่เยอะ เป็นโตโยต้าใช้ง่ายสบายใจ ใช้ได้อีกยาวๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รถสวยสมบูรณ์ภายในสวยสะอาดกิ๊บๆแบบนี้ ถูกใจมาชมได้เลยกันนะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คมาให้เรียบร้อย สมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับความชอบและงบประมาณ ที่เหลือเราทำหน้าที่เรียบร้อย ที่เหลือก็เป็นหน้าที่สมาชิกครับ ชมทดลองขับนะครับ ตกแต่งลายไม้ระบบทุกระบบใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ สวยหรู กว้างขวาง นั่งสบาย อึดถึกทน อะไหล่เยอะ ดูแลง่าย ใช้ได้อีกยาวๆ ใครชอบมือสอง ชอบความพรีเมียม Camry น่าจะเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆนะครับ เน้นใช้งานทนทานได้ความหรูหรา ได้ความอึดถึก ก็ Camry แน่นอน นั่งไกลๆสบายแน่นอนนะครับ ขับไกลๆสบายแน่นอน รถสวยๆแบบนี้ฝากไว้พิจารณา เน้นโทรเจรจาสอบถาม คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ขอบพระคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ ขอบคุณครับ รถสวยๆมีให้เลือกนะครับ สำหรับรถมือสอง รถไฟฟ้าเราก็มีนะครับ นานๆจะมีมา ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ เรื่องการคัดรถเราเช็คมาให้เรียบร้อย เรื่องการตัดสินใจเป็นหน้าที่สมาชิก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ